ในการเปิดปั๊มในวันที่หกของดูดี Gas Station นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้สินค้าในคลังเราก็ร่อยหรอกันเลยทีเดียวนะครับ และก็เงินเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เราจะมากันในวันสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะปิดกิจการ <laughs> แล้วผมจะใช้หนี้ของลุงให้ได้นะครับ ทั้งหมด ห้าพัน ดอลเราจะต้องจ่ายหนี้ของคุณลุงนะครับ ไม่รู้ว่า part นี้ผมจะจ่ายได้หรือเปล่านะ แต่ว่ายังไงใน part นี้เนี่ยผมก็จะทำให้มันสำเร็จและลุล่วง ไปเลย ไอติมเรายังเหลืออยู่ ไอติมเรายังเหลืออยู่ครับ เติมไปก่อนครับ โอเค เติมเหล้าเรียบร้อยครับ ตอนนี้ตังเราเหลืออยู่หกร้อยนะครับ เดี๋ยวดูน้ำมันกันสักนิดนึงว่า น้ำมันเหลืออยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะพอไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว เราจะดูว่าเราอัปเดตอะไรได้บ้าง แต่ก่อนอื่นเลยจดหมาย อ๋อ จากคุณลุงครับ ซึ่งใน part นี้นะผมคิดว่าผมอาจจะต้องขอยืมหนี้กู้สินคุณลุงมาสัก ก้อนหนึ่งก่อนครับ เพื่อที่จะได้ทำการอัปเกรด อัปเดต ร้านของเรานั่นเองครับ ลิ้นไปแล้ววะเนี่ย อัปเกรดร้านของเราครับผม ซึ่งนี่เลยจัดไปเลย ขอให้กิจการเฟื่องฟู เอาละครับ ปลดล็อกเวิร์กช็อปไปเลเวลห้าเรียบร้อยครับ ซึ่งตรงนี้นะผมคิดว่าอาจจะต้อง เพิ่มคนงานเข้ามาช่วยเหลือของเรานะครับ นั่นก็คือการจ้างพนักงานเพิ่มเติม ซึ่งอาจต้องซื้อรถพ่วงเพิ่ม แต่เราก็ จัดไปเลย โอ้โห ตังค์เหลือสามสิบสองบาท โอ้ยยืมลุงมาเมื่อกี้พันหนึ่งที่หายแล้วผมมีตังค์จ่ายไปเนี่ย โดนลุงโดนลุงจ้างเก็บอีกวะเนี่ยผมเนี่ยเคาน์เตอร์นี่ผมไอ้ตรงแคชเชียร์ผมผมไม่ทำเองแล้วนะเดี๋ยวผมให้ลูกน้องทำนะครับ นี่เป็นไง มีลูกน้องลูกน้องนะคนคนนี้ไม่ธรรมดามาครับเดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้ก่อนอุ้ยไม่ได้ว่ะพนักงานต้องเป็นพนักงานมานะ เดี๋ยวผมอ่าจะพาไปดูตรงโรงรถนะครับ ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาใหม่บ้าง แต่ก่อนอื่นขอเติมน้ำมัน แต่รถมันก็ไม่ค่อยมานะ ไป อืม มีสองคนผมว่าผมว่าเปลืองไปวะผมว่าคนนี้เอาไป อืมคุณลุงคนนี้ซ่อมเก่งครับถ้างั้นเอาแอนดรู แอนดรูนายไปอ่าที่น้ำมันไป ฉันว่าน่าจะนั่นอยู่อะแล้วก็เดี๋ยว เฮ้ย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  แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับอุ้ยติดแล้ววะเนี่ยรอนิดรอหน่อยกันก็ไม่ได้นะ แล้วใครมันเอากล้วยมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยสามชิ้นนะครับรับอะไรดีฮะขนมหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไอติมไอติมสองไอติมสามครับขอบคุณที่ใช้บริการครับคุณพี่แกครับมาเชิญท่านต่อไปเลยนะครับโอ้โห เซ็กซี่เหมือนกันนะครับเนี่ยเชิญเลยครับคุณผู้หญิงคุณสวยทิ้งเบอร์ไว้ได้นะครับเจ๊ เจ๊ไม่ทิ้งเบอร์ไว้ได้เหรอเจ๊ไม่สนใจทิ้งเบอร์หรอเขาไม่คุยกับผมด้วยวะทุกคนผมอกหักอีกแล้ววะ บอกหักอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ความความความใจเย็นอันนี้คือต้องช่วยเลยอันนี้คือต้องช่วย ไป ไปเลย เฮ้ยยังไงเพื่อน ไหวหรือเปล่า <laughs> ออกไปถนนนู่น เออเป็นไง เขาเรียกว่าการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับรถผู้ประสบภัยเฮ้ยตอนนี้เราตังสองพันแล้วครับผมอีก สามพัน เราจะได้ใช้หนี้คุณลุงแล้ว อีกนิดเดียวผมจะอดทนไว้และอึดใจไว้เลยผมจะไม่สั่งของเพิ่มแล้วผมพอแค่นี้แหละหลังจากที่เราจ่ายหนี้คุณลุงแล้วเราน่าจะทำอะไรได้สะดวกคล่องขึ้นครับแต่ว่าผมก็น่าจะปิดปั๊มแล้วจนกว่าอัปเดตจะมาใหม่นะครับถึงจะมาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูอีกนะครับถ้าหากคุณผู้ชมชอบนะสำหรับตัวส่วนตัวผมเนี่ยจริงๆถ้าเล่นคนเดียวแบบไม่ต้อง cast ไม่ต้องอะไรมันก็เพลินนะครับแต่พอ cast ไปด้วยแล้วมันมันพูดไงมันเหนื่อยแล้วเงินมันไม่ขึ้นสักทีมันต้องใช้เวลาเล่นผมลืมเอ้ยจิบหายแล้วผมลืมจ่ายหนี้ลุง <laughs> โอ้โหซวยแล้วลืมจ่ายหนี้ผมลืมจ่ายหนี้ ผมลืมจ่ายหนี้เดี๋ยวนะ โอ้โหเรียบร้อยเหลือพันสองจากสองพัน <laughs> ทำไมคนอื่นเขาดูเล่นง่ายจังมาผมทำไมแบบ นี่ผมเล่นมา อ่าสามสิบสามวันในในเกมแล้วนะ คือหก part แล้วอะแต่คนอื่นเขาเล่นสิบ part ใช่ไหม ผมไม่อยากเล่นถึงขนาดนั้นไง นะฮะคือก็มีเกมอื่นที่ผมก็รอเล่นอยู่นะ รอผมที่จะไปเล่นอยู่นะ จะให้ผมเล่นเกมคุณสิบ part มันใช่เรื่องไหม หืมโอ้โหร้านเราคือแบบว่าโดนวาดเขียนอย่างเยอะบุหรี่ก็จะหมดเอ้ยบุหรี่หมดไปแล้วแค่นี้ก็ห้าร้อยแล้วแม่เจ้าโว้ย แล้วก็ยางรถ เอามาสิบเลย เพื่อที่จะ ทำการ ต่อเติม แบตเตอรี่เรามีครับ พันสองมากลับไปสู่จุดเริ่มต้นโอ้โหไหวปะเนี่ยกูเนี่ยไหวปะคิดว่าไหวปะตังเราก็มาถึง สามพันสี่ร้อย เลยครับเกือบ สี่พัน ละอีกห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับก็จะ สี่พัน บาทแล้วบอกเลยครับว่าคลิปนี้ผมยังเหนื่อยครับเพื่อ ห้าพัน บาทในการจ่ายหนี้คุณลุงโอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยขอย้ำอีกรอบนะครับว่าอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้มีคลิป ต่อไปนะครับ แต่คงไม่ใช่คลิปนี้แล้วนะฮะ คงเป็น คลิปสุดท้ายแล้วสำหรับเกมนี้ต้องใช้ความอดทนสูงมากครับผมใครที่เล่นเกมนี้และ cast เกมนี้แล้วตดอัดกูด้วยมึง แม่งเอ่ยเก็บเก็บเฮ้ยจะจะห้าพันแล้วทุกคนผม จะทำสำเร็จ แล้วแล้วผมยังเหนื่อยมาก มากยังเหนื่อย เหนื่อยอย่างมาก ในการให้บริการโอ้โหไม่ไหวหรอก เหนื่อยอย่างมากครับ สู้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 ขนมหมดแล้วครับผมจะปิดกิจเอ้ยจ่ายได้แล้วเฮ้ย เอาละมึง ผมไปจ่ายเงินลุงก่อนครับระหว่างนี้มาแล้วผมมาแล้วคุณลุง จบ part สักทีแล้วก็หมดสิ้นกันสักทีกับไอ้ เนี่ยไอ้ ยู ไอ ที่มันโผล่มาแบบอหย่างไว้เนี่ย มา ผมขอจ่ายนี่ ลุง เรียบร้อย ปลดทุกข์ได้ยากกันสักทีเอ้ย ยู เอฟ โอ ชนกับเครื่องบินครับเมื่อกี้ นะจ่ายเงินคุณลุงครับ จบกันสักทีนะ อะไรครับเนี่ย
Hey, punk! This place you've got here is amazing!
อืม คือนี่น่าจะเป็นของขวัญจากลุงนะครับ คือลุงมาติดตั้งให้เป็น อ่า เครื่องมือที่ใช้แจ้งเตือนว่าไอ้เดนิสนะครับ มันจะมาทำลายปั๊มเราเมื่อไหร่นะครับ เป็นของขวัญไหนขอดูหน่อยซิของขวัญจากลุงอย่างนั้นเหรอ นี่ครับเป็นเครื่องเตือนภัยนะครับ ชื่อว่า Dennis Defense Siren นะครับ ถ้าเรากดปุ๊บ อ๋อ มันจะมีไอ้นี่มาครับ เป็นของไอ้ขว้างแบบนี้ เอ้ย สแปมได้เรื่อยๆครับ แบบนี้ โอ้โห มีน้ำเต้าด้วย แบบนี้เราก็สามารถเอาไปวางไอ้นี่ได้สิ ไปวางไว้ในร้านได้นะ พวกนี้ของเหมือนของตกแต่งอ่ะ นี่ครับ เอาไว้ทำแบบนี้ เอ้ย ดีเหมือนกัน โอเคทุกคน ในที่สุดผมก็สามารถจ่ายเงินคุณลุงได้แล้วผมก็ ปลดหนี้เป็นที่เรียบร้อยวู้ จบสักทีครับสำหรับ part นี้ โอ้โห เหนื่อยมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดปั๊มก่อนนะครับ แล้วก็ให้ลูกน้องไปพักก่อน นะครับ บอกให้ลูกน้องไปพัก ไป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 พักเลย ไปพักไปพัก เดี๋ยวก่อนนะ ไปพักพักพัก แล้วก็จ่ายเงินสักนิดนึง นะครับ จ่ายค่าจ้าง อ่าไม่มีค่าจ้าง อันนี้จ่ายไปแล้ว อันนี้จ่ายไปแล้ว โอเค จ่ายหมดทุกคนครับผม ก็สำหรับ Dude Gas Station ในวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในการอัปเดตครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้ ขอปิดกิจการก่อนนะครับ แบบชั่วคราวก่อนแล้วกัน ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะฮะ ผมเหนื่อยมาก แล้วก็ขอขอบคุณที่ลูกค้าทุกท่านนะครับ เข้ามาใช้บริการ Dude Gas Station นะครับสำหรับวันนี้ Dude Gas Station ขอปิดตัว ชั่วคราวนะครับ ปิดกิจการชั่วคราว เจอกันใหม่ใน patch หน้าสำหรับ patch นี้ Dude Gas Station สวัสดีครับ